สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกับช่องประเสริฐ พาเพลินนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิ ลองทำ เมนูแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับเนาะ อันแรกนะครับเนาะอันแรกเรามีพริกสดนะครับกับ หัวหอมนะครับ ช่วยแล้วนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็น หน่อไม้ส้มครับผมอันนี้หาเองครับผมหาเองแล้วก็ให้แม่ออกเพิ่นเฮ็ดใส่ อ่าใส่ขวดไว้เนาะหลายหลาย เมื่อละเป็นนั่นละเอา ต่อมากับปลากดครับ ปลากดอ่าง เก็บน้ำนะครับ แกงเบิดนี่ละเต็มหม้อคักๆนะครับเนาะไปเอาไปจวดกันมัน มันจะเป็นจังได รู้สึกว่าฮ้อนนะครับทีแล้วเอาลงจวดนะครับแล้วจะทับกัน คนนะครับคนคน อันนี้ขัวแต่แต่ขัวใส่น้ำมันพืชนะครับใส่น้ำมันพืช จักสูตรสูตรว่าจะใส่บุ <coughs> นั่นได้การเลยบัดนี้ ปรุงครับปรุง ปรุงแล้วข้างหม้อต่อครับอืมหม้อสำหรับที่แกง อึ๊บ อืมโอเค รอแป๊บ อ่ะเสร็จแล้วครับโอเคแล้วโขลกวันนี้ครับโขลก ละเอียดนะครับเนาะ ละเอียดเลย โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากเขาใส่หัวไข่แล้วโอ้ยยาวเหยียดเลยเว้ยยาวคือคนเห็นเนาะคนเห็น แล้วก็จะเอา เครื่องนี้ลงครับ <coughs> นำไปแล้ว <coughs> ขึ้นมา เดี๋ยวเอาเครื่องลงครับ เครื่องลง อ่าเรียบร้อย ต่อครับต่อ นะครับตอนนี้ น้ำได้ที่แล้วครับเราจะปลาลงเนาะ ปลากรดลงแล้วนะปลากรดลงแล้ว ก็ตักดอก แกะแบ่งไปเลยเป็นตัวเป็นตัว นี่ปลาตัวเล็กตัวน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ก่อน ไม่ใครผมนี่ เนี่ย เป็นปลากดเหลือง นะครับปลากดเหลือง อืมอืมพวกกระเทินอืมสองตัวหนึ่ง เนี่ยเอิญกันลงอีกแล้วเอาไปลงน้ำกัน โอเค อ่าลงแล้วครับ ทีนี้เราก็รอสักครู่ ห้านาทีจะเอาไอ้ เนี่ย เอาเราผสมลงนะครับเนาะ อืมมาลองกองแกงนะครับเนาะอ่าตามสูตรประเสริฐ พาเพลินนะครับมื้อนี้ ขัวเครื่องก่อนนะครับเด้อบักพริก หัวหอมนะครับ หัวหอมไอ้หัวหอมไอ้ หัวหอมมาละเออขัวก่อนนะครับขัวใส่น้ำมันเนาะเดี๋ยวจะมาตำ เอาลงนะครับ เราจะตามด้วย หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับเนาะทำเองครับ หาเองทำเอง แต่ว่าคนบรรจุนี่คือ จันเพ็ญบุญวังนะครับเนาะคนบรรจุขวด ผมก็ลอยมาแกง ให้เพิ่น ชิมนะครับเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ไปครับแต่เวลาลงหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะ อืมเนื้อหลายปานนี้สิบ่ สิบ่ตูนหม้อซะบ่ ผมก็มักกินหน่อไม้ส้มอยู่เด้ครับ ชอบกินหน่อไม้ส้มมากหน่อไม้ดองมักกินครับ ไปลงไป ลูกพี่ลูกพี่เอ้ยลงไปลูกพี่ลงไปหมดจานเลยลูกพี่ โอเคครับผม เอาไปลอง มีสูตรอีกเด้อสูตรอีกเด้อ ต้อง ต้องลองครับขัวเครื่องครับขัวเครื่อง คั่ว อ่า พริก ก่อนพริกพริกหัวหอมหัวหอมเนาะขัวก่อนเด้อ แล้วก็จังมาตำแล้วก็จังมาลงเครื่องแล้วก็ปรุงปกติครับ อ่าปิดฝาแป๊บหนึ่ง ไป ใส่ละฝา ปึ๊บโอเคครับเราชมแป๊บหนึ่ง นะครับ หลังจากเขาใส่หัวจะไข่แล้วโอ้ยยาวเหยียดเลยยาวคือคนเห็ดเนาะวันนี้ เราก็จะเอา เครื่องนี้ลงครับ <coughs> นำไปแล้ว จักหน่อย เดี๋ยวเอาเครื่องลงครับ นะครับเครื่องลง อ่าเรียบร้อย ต่อครับต่อ ครับตอนนี้ น้ำได้ที่แล้วครับเราจะปลาลงเนาะ ปลากรดลงแล้วนะปลากรดลงแล้ว บตักดอก หย่อนหย่อนไปเลยเป็นตัวเป็นตัว นะครับหย่อนไปตัวเล็กตัวน้อย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ก่อน ไม่ใครผมนี่นี่ เนี่ย ไปปลากดเหลือง นะครับปลากดเหลือง อืมอืมพวกกระเทินอืมสองตัวหนึ่ง เนี่ยเอิดกันลงอีกแล้วเอาไปลงน้ำกัน โอเคครับ เนาะ อ่าลงแล้วครับ ทีนี้เราก็รอสักครู่ ห้านาทีจังเอาไอ้ เนี่ย เอาน้ำผสมลงนะครับเนาะ อืมมาลองกองแกงนะครับเนาะอ่าตามสูตรประเสริฐ พาเพลินนะครับมื้อนี้ ขั่วเครื่องก่อนนะครับเด้อบักพริก หัวหอมนะครับ หัวหอมไอ้หัวหอมไอ้หัวหยังหัวหัวหอมมาละเออขั่วก่อนนะครับขั่วใส่น้ำมันเนาะเดี๋ยวจะมาตำแล้วก็ลงนะครับ เราจะตามด้วย หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับเนาะทำเองครับ หาเองทำเอง แต่ว่าคนบรรจุนี่คือ จันเพ็ญบุญวังนะครับเนาะคนบรรจุขวดนะผมก็ลอยมาแกง ให้เพิ่น ชิมเนาะครับเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ไปครับได้เวลาลงหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะ ลงหลายวันนี้สิบ่ สิบ่ตูนหมอซะบอก ผมก็มักกินหน่อไม้ส้มอยู่เด้ครับ ชอบกินหน่อไม้ส้มมากหน่อไม้ดองมักกินครับ ไปลงไป ลูกพี่ลูกลูกพี่เอ้ยลงไปลูกพี่ลงไปหมดจานเลยลูกพี่ โอเคครับผม เอาไปลอง มีสูตรดีเด้อสูตรดีเด้อ ต้อง ต้องลองครับขั่วเครื่องครับขั่วเครื่อง คั่ว อ่า พริก ก่อนพริกพริกหัวหอมหัวหอมเนาะขั่วก่อนเด้อ แล้วก็จังมาตำแล้วก็จังมาลงเครื่องแล้วก็ปรุงปกติครับ อ่าปิดฝาแป๊บหนึ่ง ไป ใช้ละฝา ไปนี่ ปึ๊บโอเคครับเราชมแป๊บหนึ่ง